ปุ้ย บ่แท้มึงอยู่กันเด้อ เออมึงมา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 แต่ไตแล้ววะ เออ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 ฟ้าก่อนไหมเออเดี๋ยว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 กูไปเองกูไปเองกูจะไปหาดอก เบิ่งก่อนนะ ซอกกระตุกกระตีหัวมันนี่ก่อน อืมมาแล้วเฮ็ดมันจักบาทก่อน มาเด้อ
อืมอืมมากระทัน เขาเด็ดมากระทันมาขาย แซ่บ
มากระทัน
น้ำกรอบเอียก มากระทันนี่นางสิง เจ้ามาขาย แซ่บกรอบอืมมึงไปเนี่ยไหน
เทียบอยู่วะ ลอง กัดเบื้องใดก็ได้ตัว
โอ้ยมึงอยากกัดแนวไหนมึงกัดกัดมันแค่มึงบ่หักสักแล้ว
อืมเข้าท่าตัวละ อืม
ไปใต้หลายมือมึงกินร้านหักร่วมป่ะ
อืม
สมนางมา
แขวงได้ไปอ่ะ
สารวันแล้ว สารวันแดนงามอ่ะ
อืม
อืม แซ่บแบบนั้น
อืม ได้เรื่องอยู่ อืม บุมีนอนเนาะ
ว้าย สะอาดปลอดภัยปลอดสารพิษ ใครสนใจติดต่อน้ำกูรถ
อืม
กูขาย
มาทันเนาะ
อืม
ง่ายคนแก่นห่ำตัวนี้
บอกหาม แกนหำ แกจะรู้ว่าแกนหำมึง
ห่ำไก่โอกห่ำไก่โอก
จะจะรู้ว่าแกนหำมึงน้อย
<laughs> ว่าเลยเดี๋ยวใส่
ได้
ฮะ
กูไปสารวันมากับม่วนอยู่เด้โอ้
เออ
หนทางมาไกลๆได้มากระทันแล้วมึงกิน
ได้อย่างมาเนี่ย มันควยกันอีกบ่ มาทุลิ้นมาควยกันนี่นะ
ก็ได้มื้อนั้นมึงตีหัวกูหลายก้อนกูตีหัวมึงกูก็อยากแก้แค้นมึงอยู่เว้าเรื่องนี่
เออ เนี่ย
กูไปใต้กูก็คิดอยู่งำๆอยู่ไหนตัวนี้นะ
ผู้ใดเด็ดแล้วมาใส่กันรถนะ
เอาแล้วนะกูก็มีทีเด็ดของกูนะน้อย
ทด ทดสอบสมองนะนี่กูเอามานำนี่
กูบอกห้ามึงมันสิบ่แข็งบ่
บกเกี้ยว
มึงมึงห้ามเอานี่ตีกูเด้อ
เออลองก่อนแม่เออลองก่อน
เดี๋ยว ไอ้กูลองมึงมึงดู
อ่า อืม ใครชนะแล้วผู้นั้นตีรถ
ตายกูแท้มึงตายกูแท้
ต้อมึงเอาก่อนแล้วนะ
กูเอากันเด้อ
อืม
อ่า อ่า
สบาย
เอา แม่นอีหยังละกูลืมละ
ไปมารถนะ สบายนะได้เบิดนะง่าย
ไทยเมืองดิน ใส่ตีนป้อนลูก เอาตีนป้อนลูกแม่นหยัง
ไทยเมืองดินใช้ตีนกับลูกบูฮู้คันท่าดินแดงกูฮู้อยู่ บูฮู้
แม่นหยัง
ยอม
ยอม บักน้อ
โอ้มันเฮ็ดกูแล้ว
ย เอา
เออ
มึงเห็นบ่ไก่นะมันเคี่ยดินนะเออมันใส่ตีนละเคี่ยนั้นให้ลูกมันกิน
เอ อมันเคี่ยอาหารให้ลูกมัน
เออ
เออกูบูฮู้เนาะ
เออ นี่ บัดนี้
มีอย่างนี้
ไทยเมืองโฟกเกิดลูกทางหัว
พูดก็ลูกทำหัว โอ้ ยอม
มึงก็โง่กับเป็นนะบอก
อืม กูบ่ฮู้ โอ้
มักปีแน่มักงอมักปี นี่เห็นมึงเห็นบ่มักปีมันออกทางหัวเลยเห็นน่ะเห็นป่ะ
เออแม่นละเนาะ
เออ
โอ้ยง่ายกูยังบ่ฮู้
กูช้าใจเด้อกูได้แก้แค้นมัน แล้ววันนี้อัน
โอ้
เอามึงมึงมึงด้วยกูมาแบบนี้นะ มึงช่วยกูเอากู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 ให้มึงด้วยโอ้กูจำเงี้ยกันได้แนวใดกูกัน แนวใดกูกันนั้นนั้นได้ได้นะแบบนี้นะ
สุโขแม่นหยัง อืม
มันก็มาแปลกเทวะ
สุโข
สุกแล้วมันโขบ่
อ่า แม่นหยัง
ตีนไก่
โอ้ยบ่แม่น
สุก
หนังหันเด้
อ้าว
หนังงัวหนังควายหันเด้
ฮะ ข้ามึงกูยังไม่ได้ยอมปาดกูแล้ว
อืม บ่ยอมก็บ่ได้แล้วแหละ อืม
นางงัวนางควายมา
อืม
อุ้ยแนวกูมักตัวนะ
สุโขเพิ่นเอิ้นว่าจี้หนังเนาะ
เออ
สุขขังแล้วแม่นหยังบาดนี่
โอ้ตายบาดนี้
เออเอามา
แห้งนักก่อนสุโข
สุขขังได้บาดดีได้
สุขขัง
อืม
สุขขังมะกล้วย
โห
เอามันสุกอยู่ในกันนั่นน่ะ
อืม
สุขขังมันหยัง
บ่แม่น
ปลาแดก
โอ้ย
มันอยู่ในไห่เด้
ห่ามึง อืม บ่แม่น
สุก สุขขัง
ยอมบ่
สุขขัง
อืม
อย่าพ่ออยู่วัดแหละสุข
โอ้ย
สุขขัง
อืม
ยอม
ยอมบ่
ยอม
อัน เขาต้มไข่หันเด้ เอาเอาไข่ต้มไว้ในมันสุก อัดฝาหม้อเนี่ยขังไว้เด้ต้มขัง อ่า
แม่นว่ะ
สุโขจี้นั่งสุขขังต้มไข่
เออมากูคอยมึงแน่บาดดิมึงตีกูสองโอ้ได้ท่อกันเลยเด้อ
มาโล เอาโลแล้ว
ไผชิสนะ
อืม
เล็กสีแดงไปแทงเตาฟัง
เด็กสีแดงไปแทงกับฟัง
หากมันยังถึงเมืองนคร
โอ้โหบาทนี่
หืม
กูเห็นเต็ดโรงงานเหล็กเสียงควันนี่เด้อมึงกันเด้อ เหล็กสีแดงฟัง
ตึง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 
โอ้ยอมยอม
บักน้อย
<laughs>
มึงก็งอกกับเป็น
แม่นอะเด้อ แม่นอะเด้อ
อันนั้นนั่นหน้าเนี่ย อันนั้นโตเอียนเนี่ยเนี่ยบักฆ่ามึง
เออตัวเอี้ยนหั่นว่ะ
เออ
เออกูบ่ฮู้แน่เนาะ
เล็กสีแดงประแทงตาฟัง
ฮู้แต่ต้มกิน ต้มกินหันฮู้
ของมักมึงเลยฮะนะ
โอ
เอ้ อ
เออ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 
แน่มึงจะว่ามึงจะ
ละอัน ต้นไม้ต้นเดียวมีหลายชื่อแม่นอะเด้อ เอา ชื่ออังกฤษอังกฤษพูดแล้วชื่ออย่างก็มีแล้ว
ต้นไม้ต้นเดียวมีหลายชื่อ
อ่า ว่ามีหลายชื่อแหละ เอิ้นได้หลายชื่อหลายเสียงได้หลายสำเนียงอีกได้ อืม
ต้นหยังวะ
อย่าได้ตีหัวมึงอีกนะนี่นะเออ
ต้นตาลดำต้นตาลแดง
โอ้ต้นตาลดำเอามาแต่ใส่อีกบาท
เอา มันมีหลายชื่อมึงวะเนี่ย
อืมต้นเดียวได้
ต้นเดียวกันวะ
อืม ขันยอมแล้วก็แล้ว
เอากูยอม
แน่มึงเห็นว่ามึงเห็นว่าเนี่ยมึงทัวกูว่ามักปีเนาะ อันต้นกล้วย มากมันซื้อมักปี ใบหันเอิ้นว่าใบตอง แกนในเอิ้นว่ายวกเออหลายซื้อ้
โอ
อ่านี่แหละ
กูก็โง่ครับ
เออเข้าใจเนาะ
เข้าใจแล้ว
อ่า
กันน้อยขอโทษ
เออเป็นอะไรบาทนี่
กันน้อยบ่ได้ ท้อกันนั่นแหละกูกับมึงกับกูก็บ่ได้โง่มึงก็บ่ได้โง่
อ่า ไปก็ได้กูอิ่มมึงแหงแล้วไหน ตำนี้ก็พอแล้ว
กูก็อีคือกัน
อืม ไปก็ไหน
บักคางมาล่อตีหัวกูแล้วมึงก็ไปเนาะบักน้อยบักคางเอ้ย